อ่ะ
จ้ะจัดไปก่อนเกมค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้มี1คู่นะครับก็เป็นคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับแมนยูไนเต็ด
ได้
ครับ
นะครับคู่นี้
อืม
ตี 2ตรง
อืม
อืม
ดูไหม
อาจจะดูนิดนึง
ไม่ดูเลย
ไม่เอ้ย
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลยเหรอ
ไม่เอาเลยเหรอไม่สู้เลยเหรอ
ไม่เอาเลยไม่ดูเลย
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยโห
ดึกไปด้วยไม่เอาต่อให้อยู่ข้าก็ไม่ดู
คือรู้ว่าแพ้แน่นอน เฮ้ยคุณกลัวอะไรพาเลท
โอ้ผม
พาเลทไม่มีอะไรนะ
อย่าคุณอย่าพูดอย่างนั้น
เอาผม
5เกมหลังพาเลซชนะ3เสมอ1แพ้1อ่ะ
เออ
คือฟอร์มอยู่ๆก็ดีขึ้นมา
ลิเวอร์ยังโดนมาแล้วนะ
ลิเวอร์ยังโดนมาแล้วคาบ้านด้วยกิ๊กแมนยูเกมแรกก็โดนมาแล้วคาบ้าน
เออ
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 เจอพาเลซนี่แหละนะครับวันนี้มา
ใช่
แชร์เลย
เยือน ทั้งที่สถานการณ์ของแมนยูเต็ดต้องบอกตอนนี้ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่
อืม
ล่าสุดเมื่อเช้าดูมาก็แฮร์รี่แม็กควายเจ็บ
ครับ
ไม่เหลือเซนเตอร์ฮาล์ฟเหลือจอห์นนี่อีแวนคนเดียวที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา
อืม
แล้วก็ยังไม่ฟิตด้วย
อืม
วันนี้ก็คงจะถอยคาเซมิโร่ไปยืนอีแวน
อ่ะ
หรือไม่ก็ถ้าอีแวนไม่ไหวจริงๆก่อน
อ่า
อืมอืม
เกมนะ ก็จะเป็นซูฟิยานอัมราบัตกับคาเซมิโร่ยังเซนเตอร์ฮาล์ฟ
อ่า
โห
เออ
อุ้ยทำไมมัน
ยสนุกสนานเลยนะ
ชีวิตมันไปขนาดนี้ทำไมมันจะแย่อะไร
ดาวรุ่งดาวเลิกไม่มีแล้ว
คัมบาร่าเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งก็เจ็บ
โอ
มันไม่เหลือใค้รแล้วครับมันไม่เหลือใครเลย
เออ
เออ
อุตส่าห์ดีใจว่ามีแฮกแม็กควายเจ็บซะงั้นนะ
เออ
เอาอูนาน่ามาเป็น
ครับ
เฮ้ยแต่แม็กไวร์เท่าที่ผมดูอาจจะเช็คฟิตทันก็ได้นะ
กองหลังไหม ก็
รอ
อาจจะเช็คฟิตทัน
ถ้าฟิตก็ต้องเข็นนะผมว่าน่าจะใช้ประมาณ
เห็นน่ะ
แต่เท่าที่ดูตอนเนี้ยเป็นจอห์นนี่อีแวนนะสู้คาเซ
นั้นอืม
อีเวนคาเซ
เมโร่
ครับ
มิโร่นะครับก็
เออ
มารอดูกันนะครับมองว่ายังไงก็หุ้ยยากนะครับ
มีลุ้นอะไรไหมเนี่ยตอนเนี้ย
แมนยูไนเต็ด ต้องอย่าบอกมีลุ้นแชมป์
ลุ้นท็อปแดนใต้วะเนี่ย
ใช่ครับลุ้นที่7 ลุ้นที่ 7กับที่
ที่เจ็ด
แล้วอ่ะ
6 6อ่ะผมว่าไม่ถึงหรอก
โอเค
7 เต็มที่
เออ
แล้วเจ็ดได้ไปบอลยูโรไหม
เจ็ด
ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ไง
คอนเฟอเรนซ์
คอนเฟอเรนซ์ไง
อ๋
คอนเฟอเรนซ์
ถ้วยน้อยๆ
อ
<laughs> นั่นแหละ
เฮ้ยแต่
ต้องไปแข่งแล้วต้องแข่งกับใครอีกไหม
แต้มแซงนิวได้อยู่นะทำไปเล่นไปสามถ้าเกิดว่าเกมเนี้ยเก็บสามแต้ม
โอ้ ก็ใช่ไงก็เมื่อคืนเชลซี3แต้มไงเชลซี
ถ้าเกมนี้เก็บสามแต้มแซงนิวคาสเซิลนะครับเพราะนิวคาสเซิลมี56แต้ม
ใช่
แต่ต้องลุ้นคู่อื่นด้วย
โอ้โห เอางี้ คืนนี้นะคุณไปเยือนคริสตัลพาเลซใช่ไหม
อืม
คุณรู้ไหมเกมต่อไปแมนยูเจออะไร
อ่า เจอ
เจออะไร
อาร์เซนอลเนี่ย
อาร์เซนอล
เฮ้ยเกมนี้ไม่ต้องพูดถึง
<laughs>
แล้วอาร์เซนอลต้องการ3แต้ม
นะ
เออเรียบร้อย
จบอาร์เซนอลไปเจออะไรรู้ไหม
เจออะไร
จบอาร์เซนอลเดี๋ยวแป๊บนึงแม่เมื่อกี้ค้างคา
เขาบอกแล้วอย่าเล่นสล็อตมันก็ไอ้นี่ไง
เออ <laughs> โฆษณาเข้า
เออ
โฆษณาเข้าได้แมนยูไนเต็ด
ลงจะต้องลงจากอาจารย์แมนด้วยไหม
แมนยูนี้เหลือ
จะได้ไปพร้อมกับไอ้นี่เลยลิเวอร์พูลเลย
อีกสี่เกมในมือถูกต้องตัวแมนยูนี้เหลือสี่เกมในมือรวมเกมนี้ด้วย
แมนยู ฟังก่อนเกมนี้เจอพาเลซ
อ่ะ
อ่า
เกมหน้า
เจออาร์เซนอล
รับอาร์เซนอล
เออ
เกมถัดไปรับนิวคาสเซิล
โอ้โห
โอ้โห
เจอสิ่งนะสิ่งหนักเฮ้ยตัดแต้มเองด้วยนะ
จบเลยอะนะครับเจอนิวคาสเซิลนี่เป็นการตัดแต้มเองนะครับแล้วก็ไปเยือนไบรตันโอ้ย
ตัดแต้มเองด้วยนะ แล้วก็ ไปเจออะไร เออสุดท้าย
ปวดหัว เอาอะไรไปสู้วะ
นัดละแต้มได้อยู่
นัดละแต้มนะ
อ่
เออ
โอ้ย
า
แล้วเชลซีเขาจะทีละสามทีละสามล่ะ
เออ
นะครับก็ตามยากอะนะครับมองว่ายังไงผมฟันธงแมนยูไนเต็ดเสียที่เจ็บแน่นอนนะครับดู
เออ
อ่ะแล้ววันเนี้ยคุณลุงโตคิดยังไงในมุมมองแฟนแมนยูเนี่ย
ท่า
โอ้โห
คิดว่ารูปเกมแล้วก็จบเกมเนี่ยจะเป็นสกอร์ไหนยังไง
ตัวผู้เล่นกันก่อน
อ่ะ
ไปฝั่งเจ้าถิ่นก่อนนะครับในส่วนของเจ้าถิ่นคาดการผู้เล่นเบื้องต้นนะครับหน้านี่เป็นชองฟิลิปมาเตต้านะครับแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่จอแดนอายิวนะครับรวมไปถึงวิลฮิว
เออ อืม จะได้อยู่
อืม
นะครับพวกนี้ก็น่าพร้อมลงสนามหมดเลยส่วนยูไนเต็ดนะครับวันนี้อย่างที่บอกไปคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอาจจะเป็นคาซิเมโร่กับจอห์นนี่แวนนะครับนอกนั้น
เออ เกมลุกดูดีนะ
เกมลุกนี่ดูดีเกมลุกนี่ดูดี
เฮ้ยมีสัมเมาส์ลงด้วยนะ
ไม่ ลืมบอกไปบรูโน่เฟร์นันเดสเจ็บ
อืม
เจ็บใช่
ไม่พร้อมก็ข่าวดีจะว่าข่าวดีไม่ได้เมสันเมาส์กลับมานะครับ
ข่าวดีสิ
ดีดี
ก็ดีละเม
ข่าวดี
เออ
สันเมาส์เล่นแทนได้
ของดีเชลซีคุณตั๋วยส่งมาเนี่ยมีสามเมาส์
คุณตั๋วยส่งมาแล้วก็ทางขวาแอนโทนีกับทางด้านอากานาโชนะครับก็ผมชอบว่าแอนโทนีนาทีเนี่ยชอบ
เออ อืม
โอเคโอเคฟอร์มดีฟอร์มดี
อ่า
ดีกว่าแรชฟอร์ดเยอะ
ดีใช่ไหม อ๋อคือก้มหน้ายิงลูกนั้นก็คือดีเลยอ่าโอเค
ดีลูกเดียวละนอกนั้นไม่มีลูกอื่นแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ผู้เล่นเดิมๆนะครับอีริกเซนกับไมนู
โอเคโอเคโอเค
อืม
นะครับฟาบิสก้าดาโลแล้วก็โอนาน่า
เออ อืม เป็นไงฮะ
มองว่าอะไร
เอา
เอาเออ
เกมแรกขนาดเล่นในบ้านอ่ะ
<laughs> อ่าอ่า
เออ
ยังโดน
อ่า
เออ
เกมนี้นะครับ บอกให้ฟังก่อนว่าคริสตัลพาเลซ4เกมหลังพวกเขาชนะ3เสมอ1อ่ะไม่
อืม
เออ
แพ้ใคร
อืม
วันนี้ยังไงก็เสร็จแมนยูไนเต็ดนะเสร็จ
เสร็จเลยเหรอคือเสมอก็ไม่ไหวเหรอ
ในมุมผมว่าไม่รอด
ไม่ไหวเหรอ
เสมอยากจริงๆ
เฮ้ยโอ้โหมั่นใจเลยนะมั่นใจเลย
คุณมาเจอพาเลซนาทีนี้ชั่วโมงนี้
อืม
นัดแรกพระเอกก็ชนะมาก่อนใช่ไหม1-0
แต่ว่าแมนยูนี่ก็เรียกได้ว่าเอาไปดูฟอร์มจริงก็ไม่แพ้ใครนะคือไม่ชนะแต่
ใช่อะ
เออแต่ว่าไม่
ว่าก็
ไม่
แพ้
รอดยันเสมอมาได้
ชนะ
อ่า
แต่ค่าก็ไม่ใช่ก็แต่ค่าก็หลุดเสมอไปอะนะครับเกมแรกอย่างที่ทราบไปก็โดนคาบ้านไปแล้ว
ทุกเกม อ่า อืม
ยังไงวันนี้ก็โดนนะครับอันนี้พูดแบบเป็นกลางนะ
อืม
ไม่ได้ว่าพูดเป็น
เออ
เสมอก็ไม่ไหวเหรอ
เสมอก็ยาก
ไม่ไหวอ่ะ
เอ้ยแต่ทีมเกมอื่นยันได้นะ
ยากด้วยตัวผู้เล่นอ่ะ
อ่ามันแย่กว่าเกม
ยากด้วยตัวผู้เล่นของตัวเอง
เออ
อื่นๆตรงนี้แหละเออ
ใช่ครับมันจะแย่ตรงตัวผู้เล่นใช่เท่านั้นเองนะครับมองว่าแมนยูไนเต็ดยังไงก็ไม่รอดแจ็คมองไง
เออ ผมเหรอผมมองว่า ไม่รู้นะถ้าตามเรามองตามพื้นผ้ายังไงก็พาเลตได้เปรียบ
ใช่ครับ
คือตอนเนี้ยโอลิเซ่เอลเช่จายูมาติต้านี่กำลัง top form เลย
อืมอืม
ใช่
แล้วมาดูตัวผู้เล่นของแมนยูโอ้โหมันสาหัสนะ
โอ้โห ถ้าจะเจ็บปวดจริงๆ
แต่ผมว่าสาหัสเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกมรับแต่เกมรุกเนี่ยผมว่าน่าจะมีประสิทธิภาพอยู่ผม
อืม
ถ้าทำเขาไม่ได้ไงผมกลัวตรงนั้นแหละ
ว่า ผมว่าแมนยูแม่งมีอะไรแฝงอยู่เกม
อืมอืม
อืม
เนี้ยผมว่าไม่แพ้
อืม
ผมยังมั่นใจว่าแมนยูแต่ไม่ชนะ
แต่ไม่ชนะ
อืม
<laughs> แต่มองว่าไม่แพ้
อ่า
อืม
น่าจะเสมอได้อย่างมาก
อ่า
อืมต้นมองว่าไง
ผมว่าวันนี้แมนยูแพ้ผมคิดว่าลุงโต๊ะนะคือไอ้ก่อนๆเนี่ยผมก็ติดตามแมนยูเพราะว่าไอ้เด็กข้างผมพวกนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ข้างใคร
เชียร์แมนยู
ทั้งนั้นเลย
ผมก็แบบว่า
บรรดาบริวาร
คือเวลาดูแมนยูกันนี่แบบโอ้โหเสียงดังอ่ะคนจะทำงานอ่ะ
เอ
และในสตูเรานี่โอ้โหเด็กแมนยูเพียบเลยนะ
แมนยูทั้งนั้นนะผมก็เลยได้ดูเกือบทุกเกมเลยนะกลายผมต้องดูไปด้วยนะครับ
เออ เออ
เออ
ก็โอ้โหทรงลุงโต๊ะ คือได้ใช้คำว่ากว่าจะรอดมาได้แต่ละนัดนะเหนื่อยนะ
จะจบฤดูกาลแล้วบอลยังไม่มีทรงเลยอ่ะ
คือเกือบจะแพ้สุดคือมันกลับมาได้ทุกครั้งแหละแต่ผมว่า
เออ
โหถ้าคุณจะพึ่งโชคพึ่งดวงขนาดนี้นะฮะ
อ่า
และยังไม่ได้ลงยาอาจารย์แมนนะผมว่าวันนี้
เออ
เออ
ไม่รอดแล้วนะฮะไม่ได้ลงดากหน้าทองเนี่ยนะฮะ
<laughs> ใช่ฮะ
เออ
วันนี้ผมไม่รอดเพราะว่า
ไม่รอด
วันนี้แมนยู จุดสำคัญก็คือตัวนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
เออ
ขนาดตัวเต็มๆนะยังเหนื่อยกับฟอร์มช่วงนี้นะฮะ
ตัวเต็มๆยังเหนื่อยนี่ขนาดแล้วตัวไม่เต็มจะเหลืออะไร
โอ้ ถูกต้องนะฮะ
เออ
แล้วไม่มีบูโน่ด้วยนะครับเหนื่อย
ก็เลยมองว่าวันนี้พาเลตก็ไม่น่าจะไม่เสมอก็ชนะ2มุมเนี่ยนะฮะแมนยูนี่
ใช่ครับ
อืม
ชนะได้ตัดไปเลยนะถ้าชนะก็เซอร์ไพรส์อ่ะ
โอ้ยผมมองพาเลชนะเลยนะครับเว้นแต่จะมีเหตุการณ์ใบดำใบแดงขึ้นมาอะไรประมาณ
เออ
ใช่
นั้น
นะครับ
นะครับส่วนมองแบบคุณแจ็คเนี่ยเมื่อคืนเชลซีกับเวสต์แฮมผมก็มองแบบนี้แหละ
เออ
เวสต์แฮมไม่แพ้เวสต์แฮมไม่แพ้
ขาดเลย
<laughs>
5-0 เลยกลับบ้านไม่ถูกเลย
ใช่
<laughs> นะครับก็นี่คือทัศนะนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคุยก่อน
คุยก่อนเกมคุยก่อนเกมแล้วก็
เออ
เกมไป
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์หน่อยแล้วกันนิดหน่อย
อ่ะ
อ่
นะครับ
จัดไป
า
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะครับมาแจกให้กับทุกท่านด้วยเวลาที่เราจะมีแบบว่าคุยกันเกมกันอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
คู่ใหญ่จะมีการมาแจกเสื้อนะครับผม90นาที X บอลระเบิดตอนนี้
เออ
รายการนี้นะครับที่เป็นรายการฟุตซอลเดินสายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็
อ่
ใช่ครับ
จบไปเรียบร้อยแล้วเป็นบางเกิด
าใช่ใช่
FC นะใช่
บางเกิดใช่ไหมโอ้โห
คว้าแชมป์ไป
ที่คว้าแชมป์ไป
มันแน่นอนอยู่แล้วบางเกิดอ่ะ
นะทีนี้เนี่ย
จริง
เราอะทำเสื้อไว้นะครับที่จะเอามาแจกให้กับแฟนๆต้องบอ
อืม
เออเป็นไงครับ
กว่าพอรายการนี้จบไปมันจะเป็น limited edition แล้วนะคือ
ใช่ครับ
เออ
คุณเนี่ยหาไม่ได้แล้ว
หายากแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีเสื้อแบบข้างหลังนี้
อ่า
เนี่ย90 นาทีนะมาแจกให้กับผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวนะครับขั้นตอนกติกาทำยังไงเนี่ยกดติดตามนะฮะทางช่อง 90 นาทีทางเพจ
90 ดี เออ
Facebook YouTube
ครับผม
ครับ
นะติดตามให้หมดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีทีมงานเนี่ยทำโพสต์นะ
อืม
ครับผม
ขึ้นมาแล้วก็กติกาที่ไม่ยุ่งยากถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะแค่ทายผล
เออ ครับผม
ทายผล
สกอร์คู่ที่เราขึ้นอย่างเช่นเนี่ยแมนยูกับพาเลซเนี่ย
อืมอืม
ใช่ครับ
ทายผลว่าใครชนะอย่างเช่นพาเลซชนะแมนยู 7-0 ครับอย่างเงี้ยแล้วคุณ
อ่า
อ่า
ก็แค่แชร์ไปหน้าเฟซตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วทีนี้ถ้ามันชนะ 7-0 จริงๆเนี่ยรับเสื้อตัวนี้ไปเลยนะ
อ่า
นะครับคือต้องบอกว่าเล่นได้ทุกวันนะฮะเพราะตลอดสัปดาห์
ใช่ฮะ
ครับผม
ที่มีฟุตบอลใหญ่เราจะเอามาแจกกันเรื่อยๆเลยแล้วแจกทีเนี่ยแจกเป็น10ตัวเลยนะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดแบบของรางวัลดีๆแบบนี้ด้วย
คุณต้นไม่เอาแบบคุณตุ๋ยเมื่อวานเหรอที่ว่าเอาขี้มาป้ายหน้า
อ่า
ไม่เอาเขาพูดไอ้นี่เขาเองอ่ะเกิด
เออ
ดีนะป้ายหน้าตัวเองไม่ป้ายหน้าผม
เออ
คุณตุ๋ยบอกจะเอาขี้หมาเละแค่ไหนก็ได้เอามาป้ายหน้าโอ้โหคุณตุ๋ยนี่ลงทุนสร้าง
ได้ ลงทุนมาก
จุ่มทุนสร้าง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ
สำหรับสุดสัปดาห์นี้นะครับพรีเมียร์ลีกกำลังจบแล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้ไม่เหงานะครับเพราะทันทีที่พรีเมียร์ลีกจบนะครับ
ครับ ยูโร
ยูโรต่อเลยนะครับเดือนมิถุนาเข้ามิถุนาปุ๊บ
ใช่ใช่
ใช่
ฟุตบอลยูโรต่อกันไปเลย
ใช่ที่
อืม
นะครับ
จัดที่เยอรมันเนี่ยเดี๋ยวผมบินเดี๋ยวผมต้องบินไปแล้วเดือนหน้า
ใช่ครับเยอรมัน
เฮ้ยไปหาเด็ก
ไป
ลงเบียร์เยอรมัน
โรงเบียร์
อ่า
ตะวันแดง
สวัสดีโอ้โห
มันก็ไปกันได้
<laughs>
นะครับฤดูกาลนี้ไม่เหงาปกติเนี่ยถ้าเราจบฤดูกาลปุ๊บพฤษภาปุ๊บมิถุนากรกฎา
เออ อ่า
โอ้ไหนจะสิงหาอีกนั่งหงอย
นั่ง
หงอยเลย
นั่นแหละ
หน่อยนะ
หงอยเลยไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ
ไม่รู้ทำอะไรเลย
เฮ้ยแต่ถ้าไม่อยากเหงาก็ติดตามพวกเราได้ถูกต้องไหม
ฟุตบอล ครับ
ใช่ใช่ใช่
เออเพราะว่า
ผม
ใช่
พวกเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนักวิเคราะห์อยู่แล้วอ่ะ
มีมามีทุกวันนะฮะจะเป็น
ใช่ครับ มีคอนเทนต์รวมถึงช่องนี้ด้วยนะครับ
บอลยู4 ขวบ5 ขวบเนี่ยมีหมดนะเดี๋ยวเราวิเคราะห์ให้นะครับ
อืม
ใช่
ผม
<laughs> บอลเด็กน้อย
<laughs> ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะ
อ่าอ่า
สัปดาห์นี้นะครับก็ดูบอลกันไปสนุกสนานกันไป
ครับ
นะครับก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ 90 นาทีนะครับรายการดีๆมีให้ดูตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงเลย
อ่า
อืม
ครับผม
นะครับสาระไร้สาระมีเต็มไปหมดนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ